สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ประเด็นกรณีรัฐบาลจะแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการ เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลไหม หลายคนหลายท่านยังสงสัย คำตอบครับ จริงๆแล้วนี่งบที่เขาจะเอามาจ่ายเป็นเงินสดนี้มันเป็นงบที่จะจ่ายเงินหมื่นดิจิทัลนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าจะจ่ายเป็นเงินสดดิจิทัลนี่ถ้าจะจ่ายเป็นเงินดิจิทัลนะครับระบบเขาทำไม่ทัน คือระบบเติมเงินเข้าให้เข้าให้ผู้ได้รับสิทธิ์นี่ ทำไม่ทันและก็ยังไม่ได้ประกาศผลด้วยว่าใครได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ทำนองนี้นะครับและร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการก็ยังได้ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ลงทะเบียน คือระบบดิจิทัลเนี่ยมันทำไม่เสร็จ แต่ว่างบที่จะจ่ายเงินหมื่นดิจิทัลอ่าส่วนงบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งบของปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นี่มีอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านนี่ครับ ถูกบังคับว่าจะต้องใช้จ่ายงบภายในไม่เกิน สามสิบ กันยา นี่แหละเป็นเหตุให้รัฐบาลถ้าจะจ่ายงบ โดยจ่ายเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลนี่มันจ่ายภายใน สามสิบ กันยาไม่ได้เพราะระบบต่างๆไม่รองรับ ก็จึงมีข่าวจากแหล่งข่าวต่างๆออกมาว่ารัฐบาลจะแปลงงบดิจิทัลวอลเล็ตนี่ จากเป็นจากการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละหมื่นเอามาเป็นเงินสดโดยให้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการก่อน ทำไมจึงให้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการก่อนก็ก็เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนี้ หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีระบบสามารถจ่ายเงินให้กับกลุ่มนี้ได้เลยมีข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้ารัฐบาลสามารถทำถูกต้องตามกฎหมายทำได้ทันก็จะเบิกจ่ายงบและโอนให้กับกลุ่มนี้ได้ทันภายในไม่เกินสามสิบกันยางบก็จะไม่โดนตัด เพราะว่างบนี้ถ้าใช้ไม่เกินถ้าใช้ ภายในสามสิบกันยาใช้ได้ นะครับถ้าหลังวันที่สามสิบกันยายนใช้ไม่ได้งบโดนตัดไปเลยเพราะว่า มันเกินปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด วันสุดท้ายของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดก็คือวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วนวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปมันปีมันเป็นปีงบประมาณสองห้าหกแปดไปแล้ว งบของปีสองห้าหกเจ็ดต้องใช้ภายในไม่เกินสามสิบกันยา นะครับอ้าวรูปแบบมันจะเป็นทำนองนี้ ส่วนจริงๆแล้วต้องลงทะเบียนไหม จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลสามารถแจกได้ทันจริง ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลงทะเบียนรับเงินสดหมื่นนี้นะครับ แต่ที่เราบอกให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนั้น เรากันพลาดครับกันท่านพลาดไม่ได้เงิน มันพลาดตรงไหนถ้าพลาด พลาดตรงที่ถ้ารัฐบาลเขาไม่สามารถเบิกจ่ายงบ ได้ทัน และ จ่ายเป็นเงินสดให้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการ ถ้าไม่สามารถจ่ายได้ทันภายในสามสิบกันยา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการก็ไม่ได้เงินหมื่นเป็นเงินสดเลยนะครับ เพราะจ่ายไม่ทัน ภายในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดงบโดนตัดทิ้งไปเฉยๆนี่ อ่าถ้าจ่ายไม่ทันเป็นไงครับ เงินสดได้ไหมหนึ่งหมื่นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการไม่ได้เงินสดเลยครับ งบโดนตัดจ่ายไม่ทัน ทีนี้ เงินหมื่นดิจิทัลท่านจะได้หรือเปล่าหรอทีนี้ เพราะว่าปีงบประมาณสองห้าหกแปดเขาจะจ่าย จ่ายเงินเป็นเงินหมื่นดิจิทัลให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว นะครับ ถ้าท่านไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นที่ท่านเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดฟาวไม่ได้เงินสดภายในสามสิบกันยา พอไปปีงบประมาณสองห้าหกแปด ปีงบประมาณสองห้าหกแปดนี่จะเริ่มหนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นต้นไปนี่ ถ้าท่านไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นที่ท่านเอาไว้ เงินหมื่นที่ท่านในช่วงปีงบประมาณสองห้าหกแปดท่านก็ไม่ได้อีกเพราะท่านไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลเอาไว้เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจึงบอกให้ท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ เพราะว่า ป้องกันการพลาด ถ้าท่านพลาดไม่ได้เงินสดภายในสามสิบกันยา ท่านยังมีสิทธิ์ได้เงินหมื่นดิจิทัลในปีงบประมาณสองห้าหกแปดอยู่นะครับแต่ถ้าท่านไม่ลงทะเบียนนะครับ ถ้าเกิดเงินสดไม่ได้ภายในสามสิบกันยายนสองห้าหกแปดเงินสดไม่ได้นะครับเพราะ สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดครับขออภัยครับถ้าท่านไม่ได้เงินสดภายใน สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดปีงบประมาณสองห้าหกแปดท่านยังมีสิทธิ์ได้เงินหมื่นดิจิทัลถ้าท่านถ้าท่านลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นที่ท่านเอาไว้ เกิดรัฐบาลจ่ายเงินสดให้ท่านไม่ทันภายในสามสิบกันยาเงินสดก็ไม่ได้ เงินหมื่นที่ท่านในปีหกแปดก็ไม่ได้อีกฟาวทั้งสองอย่างเลยนะครับไม่ได้เงินไปเลย เพราะนั้นก็ควรจะลงทะเบียน รับสิทธิ์หมื่นที่ท่านป้องกันเอาไว้นะครับป้องกันเอาไว้ ทีนี้ถ้าท่านไม่อยากจะจะลงทะเบียนเร็ว ท่านไม่อยากจะลงทะเบียนเร็ว ท่านผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการ ก็รอรับเงินหมื่นไปครับรอรับเงินหมื่นไปรอจนถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดครับ ถ้าจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ด ท่านได้เงินหมื่นไป วันใดวันหนึ่งในเดือนกันยายนน่ะ วันใดวันหนึ่งในเดือนกันยายนท่านได้รับการโอนไปแล้ว ช้าสุดไม่เกินสามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดท่านได้รับการโอนหมื่นไปสมมติ ถ้าท่านได้รับการโอนหมื่นไปไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นที่ท่านครับ แต่ถ้ารอจนถึงวันที่สามสิบกันยายนไม่ได้รับการโอนเลยเงินหมื่นนี่ ถ้าท่านไม่ได้รับการโอนสามสิบกันยายนภายในสามสิบกันยายนกันยายนแสดงว่ารัฐบาลทำงานไม่สำเร็จ งบโดนตัด อ้าววันที่หนึ่งตุลา ถึงสิบห้าตุลาท่านจึงไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลก็ได้ ไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับซึ่งรัฐบาลเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนตั้งแต่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลา แต่ภายในเดือนกันยายนท่านไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ รอดูว่าท่านจะได้เงินหมื่นไหม ถ้าไม่ได้เงินหมื่นเป็นเงินสด หนึ่งตุลาจึงไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนครับ ก็เหลือเวลาอีกสิบห้าวันนะครับหลังจากสามสิบกันยายนไปแล้วก็คือวันที่หนึ่งตุลาถึงสิบห้าตุลาสามารถลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนได้ ในกลุ่มใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นที่ท่านมาก่อน อันนี้จะไปลงก็ต่อเมื่อ ท่านพลาดหวังท่านไม่ได้เงินสดภายในสามสิบกันยายนนะครับ อ้าวจะทำยังไงก็แล้วแต่ตัดสินใจและพิจารณาเอาตามนี้ครับ สวัสดีครับ